สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Childimpact Podcast สำหรับ Podcast ในครั้งนี้พบกับเราสองคน ดิฉันน้ำฝนค่ะ
และดิฉัน ลิ้นจี่ค่ะ
เด็กพิการก็คือเด็กหัวใจเล็กยังรู้ฝัน รู้สึกทุกสิ่งอันเหมือนหัวใจใครๆมี หลายครอบครัวที่มีเด็กที่มีความต้องการพิเศษ มักมีความรู้สึกเหมือนต้องแบกโลกทั้งใบ และเกิดความกังวลว่าลูกจะไม่ปกติเหมือนเด็กทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโต หรือการพัฒนาการที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลมากกว่าเด็กธรรมดาทั่วไป
เด็กทุกคนสามารถพัฒนาศักยภาพได้เต็มที่สูงสุด ภายใต้ความสัมพันธ์ขององค์ประกอบ สาม ประการที่เชื่อมโยงกันค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง องค์ความรู้ในศาสตร์และนวัตกรรม สอง ตัวเด็ก สาม ครอบครัวและผู้ดูแลเด็ก พวกเราจึงขอแนะนำมินิแคมเปญเด็กที่มีความต้องการพิเศษที่ทาง Childimpact ได้รวบรวมชุดความรู้และกิจกรรมที่ครอบครัวหรือผู้ดูแลเด็กสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ ลิ้นจี่ขอเริ่มที่ชุดรวมคู่มือธรรมชาติบำบัดค่ะ พอพูดถึงธรรมชาติแล้ว น้ำฝนนึกถึงอะไรบ้างเหรอคะ
อืม น้ำฝนนึกถึงพวกต้นไม้ในสวนในป่า มีลำธาร พอนึกถึงแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาเลยล่ะค่ะ
ใช่เลยค่ะน้ำฝน สำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษแล้ว กิจกรรมจะช่วยบำรุงทั้งกายและใจได้ดีเลยค่ะ ธรรมชาติบำบัดที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ ไม่เพียงแต่การพาพวกเขาไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แต่ยังรวมถึงการให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นด้วยค่ะ
อืม น่าสนใจจังเลยค่ะ อยากทราบแล้วสิคะว่าเกี่ยวกับกิจกรรมแนวไหนบ้าง
กิจกรรมของธรรมชาติบำบัดนี้เน้นไปที่การดูแลและเฝ้าดูการงอกงามของสิ่งมีชีวิตค่ะ โดยชุดความรู้ในกลุ่มธรรมชาติบำบัดนี้ได้นำเสนอหนังสือการปลูกต้นอ่อนพืชงอก โดยเลือกพืชที่ปลูกง่าย ใช้เวลาไม่นานประมาณหนึ่งสัปดาห์ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าไม่ใช้สารเคมี การทำสวนผักบำบัด การปลูกผักช่วยฝึกทักษะชีวิต พร้อมทั้งยังทำให้เด็กๆมีทัศนคติเชิงบวกต่อการทานผักค่ะ สวนบำบัด ทำกิจกรรมเกี่ยวกับพืชและสวน เช่น ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ ชมสวน สมุนไพร และศิลปะจากธรรมชาติอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ป่าบำบัดค่ะ เป็นการทำให้เด็กๆที่มีความต้องการพิเศษ ได้ซึมซับบรรยากาศของป่า ด้วยการทำกิจกรรมท่ามกลางธรรมชาติ เช่น ดูดาว จิบชาสมุนไพร ทำภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติค่ะ แต่ที่ลินจีกล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจ รอให้คุณผู้ฟังเข้าไปอ่านอีกเยอะเลยล่ะค่ะ
ธรรมชาติบำบัดนี้จะช่วยให้เด็กที่มีความต้องการพิเศษได้เคลื่อนไหวร่างกาย ปรับอารมณ์ และลดความเครียดได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ต่อมาน้ำฝนจะขอแนะนำคู่มือสำหรับผู้ปกครองที่จะช่วยฝึกทักษะต่างๆให้กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษค่ะ โดยหนังสือชุดนี้จะมีทั้งหมด ห้า ทักษะด้วยกัน ที่จะช่วยให้ผู้ปกครองประเมินพัฒนาการช่วยเหลือตนเองของลูก ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร การขับถ่าย การทำความสะอาด และการแต่งกาย พร้อมทั้งเทคนิคการฝึกที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จ และวิธีการฝึกทักษะต่างๆอย่างละเอียด เช่น วิธีการเคี้ยว และกลืนอาหารที่บดหยาบ การนั่งขับถ่ายอุจจาระบนโถส้วม การแปรงฟัน การถอดหรือใส่เสื้อคอกลม นอกจากนี้ยังมีวิธีการฝึกทักษะอีกมากมายในหนังสือชุดนี้ ซึ่งการประเมินจะมีแบบฟอร์มการประเมินทักษะต่างๆ ภายใต้การใช้โปรแกรมอยู่ท้ายเล่มของหนังสือแต่ละทักษะด้วยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ หากเด็กๆช่วยเหลือตนเองได้ แม้จะไม่คล่องแคล่วแบบเด็กทั่วไป แต่เด็กๆก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ดังนั้นแล้ว ผู้ปกครองอย่าลืมเปิดโอกาสให้พวกเขา ได้ช่วยเหลือตนเองบ้างนะคะ ชุดความรู้ต่อไปเป็นชุดความรู้สำหรับการจัดทำสื่อเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของเด็กที่มีความต้องการพิเศษค่ะ สำหรับเนื้อหาของหนังสือที่ลิ้นจี่จะมานำเสนอ เน้นไปที่การจัดทำสื่อสำหรับเด็กกลุ่มออทิสติก และเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาค่ะ เนื้อหาก็จะกล่าวถึงลักษณะเฉพาะของเด็กทั้งสองกลุ่ม ชี้ให้เห็นจุดแข็ง ซึ่งสามารถนำไปเป็นแนวทางในการสร้างสื่อการเรียนรู้ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของเด็กๆได้ค่ะ สำหรับเด็กออทิสติก จะเรียนรู้ได้ดีผ่านการใช้สายตา เป็นเด็กตรงไปตรงมา และทำงานได้ดี ถ้าได้ทำเป็นกิจวัตรค่ะ
อย่างนั้นแล้วสื่อที่เหมาะกับเด็กกลุ่มออทิสติกจึงต้องมีภาพประกอบใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยล่ะค่ะน้ำฝน เพราะเด็กออทิสติกจะจำภาพได้ดีด้วยค่ะ และสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา พวกเขาจะชอบเล่นสนุกสนาน ชื่นชอบการเลียนแบบ แต่ก็จะลืมง่าย และเข้าใจสิ่งต่างๆได้น้อย สื่อที่เหมาะกับเด็กกลุ่มนี้อาจอยู่ในรูปแบบของเกม การใช้เพลง การแสดงบทบาทสมมุติค่ะ
ฟังแล้วพอเห็นภาพเป็นแนวทางเลยล่ะค่ะลิ้นจี่
ที่ลินจีกล่าวไปเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ยังมีรูปแบบของสื่อและเทคนิคการสร้างการเรียนรู้ที่น่าสนใจอีกเยอะเลยล่ะค่ะ คุณผู้ฟังที่สนใจสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในหนังสือที่ลินจีจะขึ้นลิงก์ไว้ให้เลยค่ะ ต่อมาเราจะพาไปกันต่อที่ชุดความรู้ถัดไปเลยค่ะน้ำฝน ว่าแต่หนังสือชุดนี้เนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
หนังสือเล่มนี้นะคะมีชื่อว่าคู่มือการสอนกิจกรรมทางกายสำหรับเด็กบกพร่องทางสติปัญญาฉบับผู้ปกครองและยังมีฉบับคุณครูด้วยนะคะ
แสดงว่าหนังสือเล่มนี้จะมีการแนะนำกิจกรรมการออกกำลังกายสำหรับเด็กบกพร่องทางสติปัญญาใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ แต่ไม่ได้มีแค่กิจกรรมออกกำลังกายนะคะ หนังสือเล่มนี้จะอธิบายตั้งแต่ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับความบกพร่องทางสติปัญญา เช่น ระดับความรุนแรง ลักษณะของเด็กที่มีความต้องการพิเศษประเภทบกพร่องทางสติปัญญา อีกทั้งยังมีการแนะนำกิจกรรมทางกายที่ทำได้ และกิจกรรมที่ควรละเว้นสำหรับเด็กทั่วไปและเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาระดับประถมศึกษา อายุ หกถึงสิบสอง ปีนอกจากนี้หนังสือยังอธิบายทักษะพื้นฐานการเคลื่อนไหวกับการพัฒนาการสมอง รวมทั้งแนะนำกิจกรรมที่กระตุ้นและพัฒนาการรับรู้เรียนรู้ของสมอง และรูปแบบทักษะการเคลื่อนไหวแบบต่างๆ พร้อมทั้งบอกเทคนิคการฝึกทักษะต่างๆอย่างละเอียดเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้พวกเราสองคนพาคุณผู้ฟังมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วล่ะค่ะน้ำฝน
ใช่แล้วค่ะ และหนังสือที่น่าสนใจชุดสุดท้ายของครั้งนี้ที่น้ำฝนจะมาแนะนำก็คือ หนังสือชุดแนวทางการดูแลสุขภาวะคุณภาพชีวิตและการเสริมสร้างเจตคติเชิงสร้างสรรค์โดยครอบครัวและชุมชน
แล้วหนังสือชุดนี้เป็นยังไงบ้างเหรอคะน้ำฝน
หนังสือชุดนี้จะเหมาะกับผู้ปกครองที่มีเด็กที่เป็นกลุ่มบกพร่องทางการเรียนรู้ กลุ่มบกพร่องทางสติปัญญา และกลุ่มออทิสติกสำหรับเด็กวัยรุ่นค่ะ ซึ่งหนังสือจะพาให้ผู้ปกครองสังเกตลักษณะของลูกที่ผิดปกติได้ อีกทั้งยังมีแนวทางในการส่งเสริมความสามารถของลูก รู้ข้อจำกัดของลูก เพื่อยอมรับและพัฒนาการการเรียนรู้ของลูก เพื่อให้ลูกได้ไปปรับตัวเข้าสู่วัยรุ่น พร้อมทั้งมีการแนะนำหน่วยงานบริการช่วยเหลือต่างๆด้วยค่ะ
อย่างนี้แล้วทุกคนที่อยู่รอบตัวเด็กก็จะต้องร่วมด้วยช่วยกันดูแลและพัฒนาเด็กที่มีความบกพร่องเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ โดยจะมีสโลแกนว่า พ่อแม่ หมอ คุณครู เป็นบุคคลที่จะช่วยเหลือและพัฒนาเด็กๆได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ ซึ่งหนังสือชุดนี้จะช่วยไขข้อสงสัยและเพิ่มเติมเสริมความรู้ให้กับผู้ปกครองในทุกๆด้านของเด็กที่มีความบกพร่องได้ดีเลยล่ะค่ะ
ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้ขอขอบคุณชุดความรู้ที่มีประโยชน์จากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการและสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรเฉพาะกลุ่ม สสส และคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ผู้ฟังที่สนใจอย่าลืมกดเข้าไปอ่านหนังสือฉบับเต็มกันได้ที่ child impact dot com นะคะ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับพวกเรา ลิ้นจี
และน้ำฝน
Child Impact Podcast สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Childimpact Podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ